เฮ้ยไอของใกล้หมดอายุส่งเงินมาซักกูจะเอาไปดูด เอ้ยมึงตลกมากหรือไงวะ
บ่ายโมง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 
โอ้แม่บ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายโมงต้องขอโทษด้วยนะครับต้องขอโทษด้วยจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเขามาแล้ว
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เข้าใจเศรษฐกิจมันไม่ดี ได้โปรดอย่าเอาเขาไปเลยเขายังเด็กอยู่เขายังเปลี่ยนตัวเองได้
ผมขอโทษ ผมไม่เคยทำให้แม่ภูมิใจ พี่นวง
คุณผู้ชมครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเถียงทันหน่วงกันอีกแล้วนะครับ และแขกรับเชิญของเราวันนี้คือเด็กติดยาที่ปล้นคนแก่หน้าป้ายรถเมล์นะครับพี่ถามจริงนะน้องชีวิตนี้ไม่มีปัญญาทำมาหากินจนต้องปล้นคนแก่เลยเหรอน้อง
ผมขอโทษจริงๆพี่หน่วงผมไม่รู้ว่าผมต้องมาออกรายการพี่
ปื๊ดฟังพี่นะไม่ใช่พี่ที่น้องต้องขอโทษแต่เป็นสังคมที่เขาคอยจับตาดูน้องกันอยู่นะ
หมายถึงสังคมไหน เอามันลงมา เอามันลงมา เอามันลงมา
แล้วปื๊ดรู้ไหมว่าไม่มีใครเขาเห็นด้วยกับปื๊ดเลยนะนี่นี่นี่ดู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 นี่คอมเมนต์แรก ไอ้เหี้ย
ผมผิดไปแล้วพี่หน่วงผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำอีก
อุ้ยดูเหมือนจะมีเรื่องสัญญาเข้ามาพี่อาจจะต้องปรึกษากับทนายพี่ก่อนนะ
แต่ผมไม่ใช่ทนายผมเตะปากมันไปแล้วพี่ดุม
หน่วง
ดวง
ดูเหมือนโซเชียลจะตัดสินแล้วว่าน้องเป็นคนผิดมีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายไหมล่ะ
นั้นผมขอคุยกับแม่เป็นครั้งสุดท้ายหน่อย
ตอนนี้ทีมงานกำลังติดต่อสายไปหาคุณแม่ของปื๊ดอยู่นะครับฮัลโหลฮัลโหลคุณแม่มีอะไรจะพูดกับลูกชายหรือเปล่า
ฮัลโหลแม่ปื๊ดอยากจะขอโทษ
อุ้ยดูสิหมดเวลาแล้วนั่นเราขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ไม่เดี๋ยวก่อนพี่หนวง
กูเกลียดที่เราต้องทำแบบนี้ทุกๆบ่ายโมงเลยไม่เป็นไรหรอกฮอนเดี๋ยวนั่งโง่ๆอีกชั่วโมงครึ่งก็จบแล้วโอเคอย่าลืมลบทุกอย่างที่มึงเคยโพสต์มาตลอด12 ปีด้วย
<laughs> พวกมึงจะไปกลัวอะไรนักหนาวะพี่หนวงมันไม่ทำอะไรมึงหรอกถ้ามึงไม่ทำตัวปัญญาอ่อนน่ะ
มึงก็รู้ว่าคนออกรายการพี่หน่วงเยอะกว่าคนโดนโจมตีโดยฮิปโปโปต่อปีซะอีกเราจะโดนดูดเข้ารายการเมื่อไหร่ก็ได้
รายการพี่หน่วงเขาเป็นกลางเว้ยถ้ามึงไม่ได้ทำตัวให้ใครเดือดร้อนหรือว่าเป็นขยะสังคมเขาก็ไม่ดูดมึงไปหรอก แต่ถ้าคิดในแง่ดีพี่หน่วงก็ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้คนสนใจถึงปัญหาและช่วยให้สังคมของเราปลอดภัยจากคนเลวมากขึ้นนะ
เอาล่ะก็ดูเหมือนว่าต้องจะสำนึกแล้วเพราะฉะนั้นพี่จะให้ต้องเลือกอยู่สองทางนะ หนึ่งต้องจะโยนตัวเองให้โซเชียลกินหรือต้องจะแก้ไขเรื่องนี้ด้วยตัวเองผมจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองครับพี่หน่วงดีมากน้อง
<laughs> โอเคกูหิวข้าวละเดี๋ยวกูไปร้านไก่ลุงน้อยจะเอาอะไรมา
เอ้ยนี่มึงจะไปไหนนี่ยังไม่พ้นบ่ายสองเลยนะ
กูก็แค่ไปซื้อไก่มันจะเกิดอะไรขึ้นได้วะ
แล้วถ้ามึงเผลอเดินไปสะดุดขาคนพิการขึ้นมาล่ะ
หรือเจอแฟนเก่าสมัยม.ต้นมึง
อ๋อแบบนั้นเป็นเรื่องแน่นอน
โอ้ใช่เลยดราม่าโลกแตกแน่นอน มึงชีวิตนี้กูไม่เคยทำตัวปัญญาอ่อนพี่หนุ่มมันไม่มีเหตุผลต้องมาขยี้กูหรอก
นั้นถ้ามึงจะออกไปก็อย่าลืมใส่เสื้อกันหนวดที่พ่อมึงซื้อให้ด้วยละกัน
โอเค นั้นฝากหยิบน้ำมันดีเซลมานี่ อ๋อเนี่ยแหละสุดยอดไก่ ลุงน้อยป้าสีผมเอาสะโพก2ข้าวเหนียว4เหมือนเดิมเลยนะ
อ๋อวันนี้มาเร็วดีนี่หนูนายนึกว่าจะมาเย็นเหมือนเคยซะอีก
วันนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยกะว่าจะกินรวบยอดไปเลยนะลุงเฮ้ยผมเพิ่งเห็นนี่มันตอนบ่ายโมงกว่าลุงไม่ใส่ชุดกันหน่วงเหรอ
อ๋อก็ชีวิตลุงก็สงบดีไม่ได้มีดราม่าไม่ได้มีเรื่องอะไรให้พี่หนวงต้องดูดไปทำรายการลุงก็เลยคิดว่าไม่ต้องใส่หรอกไอ้ชุดนั่นนะ
<laughs> ใช่เลยลุงไอ้เพื่อนผมมันชอบขี้ป๊อตผมก็บอกมันแล้วพี่หน่วงไม่ทำอะไรหรอกถ้าเราไม่ปัญญาอ่อนน่ะ
<laughs> พูดถูกวันนี้ลุงแถมให้เลยอีก2 ปีกินเยอะๆจะได้โตไวๆนะหนูนาย
อ๋อลุงใจดีเกินไปแล้วนี่แหละทำไมร้านไก่ย่างลุงคือสุดยอดในใจผมเสมอ
สีเอ้ยช่วยตักข้าวเหนียวสีให้หนูนายหน่อยสิจ๊ะ
เอามือเหี่ยวๆของแกตักเองสิว่าฉันเบื่อแล้วที่ต้องมาย่างไก่ดำๆของแกฉันจะไปอยู่กับสตีเฟน
สี นี่เธอนอกใจฉันจริงๆเหรอเนี่ย
ฉันนอกใจแกมา3 อาทิตย์แล้วเรานั่งระห่ำตุ้มๆกันอยู่ในห้องครัวแกยังไม่รู้ตัวเลย
นั้นเสียงแปลกๆเมื่อคืนก่อนก็คือแกกับสตีเฟนสินะ
นั่นไม่ใช่สตีเฟนแต่เป็นแดเนียลลูเทอร์และไมก้าต่างหาก
ดูเหมือนว่าเวลาของลุงจะหมดแล้วหนูนาย
ไม่ลุงมันยังมีเวลารีบส่งไก่มาให้ผมเร็ว
ลุงพยายามใช้ชีวิตอย่างสงบเพื่อหนีพี่หน่วงมาตลอดชีวิตแต่สุดท้ายลุงก็หนีชะตากรรมไม่ได้
ไม่มันยังทันไว้ลุงเอาหมวกกันนวมผมไป
ลุงไม่อยู่แล้วก็อุดหนุนร้านไก่อื่นแบบที่อุดหนุนร้านลุงด้วย นี่ดูนี่ดูแชทที่เมียคุณคุยกับชูนะ ไม่น่าเลือกมันมาเป็นผัวเลย โง่ชิบหาย เขาด่าคุณอยู่นะ อย่าเลยเว้ยนายกูรู้ว่าร้านไก่ย่างนั้นเลี้ยงมึงมาแต่อย่าโยนอนาคตมึงไปแบบนั้นสิวะ
พวกมึงจะพูดอะไรก็ได้แต่ไอ้ผมสวยนั่นมันขโมยรอยยิ้มในชีวิตกูไปแล้วและกูจะไม่หยุดจนกว่ากูจะเอาสิ่งที่มันรักไปบ้าง
มึงจะทำยังไงนะ
กูจะเผารายการมันด้วยโมโลทอฟค็อกเทลและหนีบจมูกมันด้วยกุ้งแม่น้ำนนท์
แต่พี่หน่วงทำรายการมาหลายปียังไม่มีใครหยุดพี่หน่วงได้เลยนะ
กูเนี่ยแหละที่จะเป็นคนหยุดรายการมันเอง นั่นแหละดิ้นอย่างนั้นแหละพี่หน่วงชอบ
มึงรู้ใช่ไหมว่านี่มันโคตรปัญญาอ่อนเลย
อ๋อใช่ปัญญาอ่อนแน่นอน
นี่ทุกคนผมมีเหรียญ2เหรียญแล้วเมื่อไหร่ที่ผมโยนเหรียญ2เหรียญนี้ไปทั้ง2เหรียญจะเรียงกันเป็นเส้นตรงดูนะ โอ้ โอ้โอ้ดูมันขนานกันมันขนานกันเป็นเส้นตรงเลย โอ้ คุณแม่ครับมีอะไรจะบอกลูกชายวัย38ของคุณไหมครับ
แม็กโตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วหางานทำสักทีเถอะลูก
หนูก็กำลังวิ่งตามฝันของหนูอยู่เลิกยุ่งกับหนูสักทีนี่แม่
ฮะเป้าหมายกินเหยื่อแล้วตายซะไอ้ผมนุ่มสลวย
พี่หน่วงทำให้แม็กรู้สึกอับอายและต้องได้รับผลกรรม คาถาเพลิงโอลิมปัส ก็คิโนจุสึ ธาตุไฟแตกธาตุไฟแตก
ฮ่าฮ่าโดนเผาเลยโอ้โอ้ฟ้า
ปล่อยพี่หน่วงไปนายมันไม่คุ้ม
ไม่จนกว่ากูจะเอากุ้งหนีบจมูกมัน
ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีกลุ่มเยาวชนพยายามจะฆ่าผมด้วยซีฟู้ดอยู่นะครับนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับพูดคุยกับพวกเขากันหน่อยนะครับ โอ้ยแย่แล้วเรากำลังจะออกรายการพี่หน่วง
เออ เออ
ไอ้นายตื่นเร็วเราต้องรีบออกไปจากที่นี่พี่หน่วงมันเอาฮอนไป
นี่พวกมึงเอาไก่ย่างกูไปไม่พอยังจะเอาเพื่อนกูไปอีกเหรอ
<laughs> ตอนนี้เพื่อนของเจ้ากำลังถูกบดขยี้ในช่วงแรกของรายการเถียงท่านหน่วง
จงฟังและปลาบปลื้มเพราะไม่ใช่ทุกเคสที่โดนดูดขึ้นมาจะถูกพี่หน่วงนำไปขยี้ เลือก
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
คุณทีมงานถ้าไม่เอาผมออกรายการก็ปล่อยผมไปจ้าผมโดนดูดมา6 ปีแล้วต้องขอโทษด้วยเรื่องของคุณปัญญาอ่อนแต่ไม่ตลกพอสำหรับพี่หน่วงพี่หน่วงจะเก็บไว้กินทีหลังนั่งขาผมทีเถอะ
ดูเหมือนจะหมดช่วงแรกแล้วต่อไปก็ตาม
กลับมาเลยลูก เย่เร็วพวกแขกรับเชิญมันหลุดออกมา
จงนิพพานตัวเองซะ
นั่นแหละสาวๆตบมันเลยตบมันตอนแย่งตัวฉันเลย
ปลอดภัยแล้วไอ้น้องชาย และนี่มันอะไรอีกวะเนี่ย
ดูเหมือนว่าพวกแขกรับเชิญกำลังรวมตัวก่อกบฏ เอ้โยโย่ฟังนี่พี่น้อง นานพอแล้วที่เราจะต้องอยู่อย่างลับๆซ่อนๆจากไอ้จอมเสือกเรื่องชาวบ้านนั่นโย่
ถ้ากูจะคุยกับผู้หญิง 7-8 คนที่ไม่ใช่เมียกูก็เรื่องของกูปะวะ ถ้าอาตมาจะสีกาชาวบ้านก็เรื่องของอาตมาปะวะ
ถ้าเราจะหลอกก่อผู้ชายแดกดูดยากระทืบเมียเลี้ยงพิษบูขย้ำหัวเด็กมันก็เรื่องของเราปะว่าโย่
อ่ะกูห้อมล้อมไปด้วยพวกขยะสังคม
แต่เราจะทำอะไรได้เมื่อกี้เพื่อนผมเพิ่งโยนระเบิดขวดใส่พี่หน่วงเขายังไม่เป็นอะไรเลย โย่พยายามได้ดีไอ้น้อง
อย่ามาแตะตัวกูกูเรียกตำรวจจริง
พี่หน่วงไม่สามารถถูกทำลายจากอาวุธคมมีดหรือเพลิงไฟได้ แต่ทางเดียวที่จะทำลายพี่หน่วงคือการทำลายจากภายใน จงดูศาสตราวุธที่สามารถทำลายพี่หน่วงได้
นี่พวกมึงอามกูเล่นใช่ไหมเนี่ยที่ไว้ถุงปัญญาอ่อนนี่จะทำลายพี่หน่วง เฮียอะไรเนี่ย
เอ้โลผู้ชมถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ
ต่อเฮียอะไรนักหนารำคาญเว้ย
หยุดเขาก่อนที่เขาจะฆ่าอาวุธเดียวของเรา
ปล่อยกูปล่อยกู
คือเขาเป็นใครอะเขาเป็นอะไร
นี่คือพี่เอ็มตัวเต็ง และเขา น่ารำคาญ เมื่อนานมาแล้วพี่เอ็มเคยทะเลาะกับเพื่อนบ้านจนเขาโดนดูดมายังรายการพี่หนวง
คุณเอ็มครับคุณรู้หรือเปล่าว่าการเอา
เอ้โลป้าป้าผมออกรายการผมดังแล้ว
คุณเอ็มครับ คุณเอ็ม ด้วยความรำคาญพี่หนวงเกิดขาดสติและได้ทำตัวปัญญาอ่อนกลางรายการซึ่งพวกโซเชียลไม่เห็นด้วยมากๆพวกเขาเลยตัดสินว่าพี่หนวงคือคนที่ต้องถูกกินแต่โชคร้ายที่พี่หนวงไว้ตัวทันและหลังจากนั้นพี่หน่วงก็ปิดรายการไปหลายวันและไม่ยุ่งกับพี่เอ็มไปอีกนานและนั่นคือสิ่งที่ใกล้เคียงกับการเอาชนะพี่หน่วงมากที่สุดแล้ว
ใช่แล้วและเพราะพี่เอ็มตัวเต็งมีพลังน่ารำคาญพี่เอ็มจะทำให้พี่หน่วงโมโหสุดๆจนไม่สามารถตัดสินใจอย่างเป็นธรรมและสุดท้ายเขาก็จะเป็นคนปัญญาอ่อนเหมือนกับโอ้ยเลิกตอนสักทีกูรำคาญด้วย
ต้องขอประทานโทษในความล่าช้าด้วยนะครับดูเหมือนว่าแขกรับเชิญของเราอีก2คนจะทำตัวอุ๊ยดูเหมือนว่าจะมีรายงานเข้ามาว่าแขกรับเชิญเรากำลังก่อกบฏกันนะครับ ทีมงานฝากติดต่อคุณเก่งพลังช้างให้หน่อยได้ไหมครับ <laughs> มึงว่าฮอนตายหรือยัง
แล้วมันเคยด้วยเหรอวะ
ทางเข้ารายการอยู่ข้างหน้านี่เอง ไปเลยเจมี่ทำภารกิจให้สำเร็จ
ไม่ถ้าไม่มีนายน้องไอซ์จีสมอง
อดทนไว้เดี๋ยวฉันจะเอานายออกมาเอง
อย่าหันหลังกลับมาเจมี่ฉันตายไปแล้ว นิพพาน
ไม่นะไอ ไปกันเถอะโย
กูบอกเลยว่ากูไม่สงสารเฮียอะไรพวกนี้ทั้งนั้น
พี่บอกเลยนะฮอนถ้าฮอนบอกพี่ดีๆตั้งแต่แรกน้องก็ไม่ต้องมาแถสีข้างถลอกแบบนี้หรอก
เอ้ยโย ยุคแห่งการขี้เสือกของแกจบแล้วโย
โอ้แม่เจ้านั่นฮอนเหรอนั่นน่ะ
เงียบๆน้องไอจีสมองจะไม่ตายฟรีวันนี้แกไม่รอดแน่พี่นวงโย
อุ๊ยจะรอดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้หรอกนะ เหมือนที่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ารูปนี้มันรอดมาได้ยังไงทีมงานเปิดภาพเลยครับ นี่คุณหรือเปล่าครับ
เอ้ยโยเดี๋ยวนั่นรูปส่วนตัวผมนี่
อุ๊ยถ้ามันส่วนตัวมากทำไมมันไปอยู่ในแชทแม่เมียคุณได้ล่ะครับ อ๋อดูเหมือนว่าจะมีคนรับแรงกดดันทางสังคมไม่ไหวทีนี้ต่อไปเราอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ของเจมี่กันอยู่นะครับรู้สึกยังไงที่ลูกคุณกำลังจะล่อแม่เมียชาวบ้านนะครับ
ไอ้ลูกชั่วฉันไม่ได้สอนให้แกโตมาเป็นโอ้หัวใจฉัน
เย้แกตายแล้วโอ้หัวใจฉัน ทีมงานโทรตามวัดที่มีเด็กเนรคุณฆ่าพ่อแม่กลางรายการอีกแล้ว
ถ้าผมไม่ใช่ทนายให้ผมเตะปากมันสักทีเหอะพี่หนวง
แรงกดดันมันเยอะเกินไป
เอาล่ะดูเหมือนว่าเราจะขยี้จนเนื้อเปื่อยแล้วทีนี้ก็ส่งให้โซเชียลกินได้
เอามันลงมา
ไม่ได้ปลดพี่ด้วย
นั่นน่ะเหรอที่เขาเรียกว่าขยี้อ่ะ
แบบนั้นแหละมึงไม่เคยดูรายการเหรอ
เราต้องรีบเปิดซิปพี่เอ็มก่อนพี่หนวลจะฆ่าเรา
กูมาแล้วไอ้ฆาตกรไก่ย่าง
เดี๋ยวก่อนไว้นายเอาล่ะทีนี้เรามาดูเคสของเยาวชนที่พยายามจะฆ่าผมนะครับเปิดรูปได้เลยทีมงาน นี่ผลงานคุณหรือเปล่าครับ
โอ้ชิต ไม่
คุณรู้ไหมว่าหนูตัวนั้นทำลายชีวิตและทรัพย์สินมูลค่าตีรวมกันกว่า870ล้านบาทนะและตอนนี้พวกมันก็ได้หลุดไปสู่ธรรมชาติกลายเป็น alien species ทำลายสภาพแวดล้อมและระบบนิเวศของเราอยู่คุณรู้สึกยังไงบ้างล่ะ
เจ็บ
รูปต่อไปเลยทีมงาน เมื่อหลายปีก่อนคุณและเพื่อนแมลงสาบของคุณได้ทำร้ายคนไร้บ้านใช่ไหมครับ
ก็มันจะแดกเพื่อนกูจะ
อ๋อใช่แล้วสุดท้ายเราก็มีแขกรับเชิญที่อยากจะเจอคุณด้วยนะครับคุณนายกล่าวสวัสดีพ่อบุญธรรมของคุณได้เลยครับคุณจับบับว่าอุงกะบุงกะ
เดี๋ยวจะบับวามึงรอดไม่ได้ยังไงวะ
อุงกะอุงกะอุงกะบุงกะเขาบอกว่าเขาใช้แม็กสกอตเทปแล้วก็กาวตาช้างอุงกะบุงกะแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นว่าเขาจะฟ้องคุณให้หมดตัวทนายมีความคิดทางกฎหมายยังไงบ้างครับ
เตะปาก
ตามนั้น
แม่ง
<laughs> ไอ้นาย อุ๊ยดูเหมือนว่าจะเหลือแค่เธอแล้วนะพ่อคนเก่งโอ้ใช่พูดถึงพ่อ แมลงสาบตัวนี้น้องเลี้ยงมากับมือใช่ไหมครับ <gasps> นี่น้องรู้หรือเปล่าว่าแมลงสาบตัวนั้นจะเติบโตมากลายเป็นฆาตกรโรคจิตถลกหนังชาวบ้านเขาไปทั่วน่ะและตอนนี้ก็ยังลอยนวลอยู่ด้วยนี่พี่ไม่อยากคิดเลยนะว่ากว่าจะจับได้นี่คงตายกันเป็นร้อยก็เพราะไอ้ปีศาจที่น้องเรียกว่าลูกน่ะ <laughs> คุณพ่อไว้ใสอะเนาะ แล้วดูเหมือนว่าพวกเธอจะโดนขยี้กันหมดแล้วต่อไปก็เป็นตาโซเชียล อุ๊ยดูสิเหมือนจะมีคนไม่รู้จักสำนึกพี่ถามจริงเถอะโดนแรงกดดันทางสังคมไปมากขนาดนั้นน้องยังกล้าเอาหน้ามาเสนออีกเหรอ
กูหน้าด้าน
หาอะไรนะพี่ฟังไม่ได้ยินเลยอ่ะ
กูบอกว่ากูหน้าด้าน
เอ๊ะเริ่มดวงยังไงแล้ว
ไอ้นายดูมันได้ผล ทีมงาน
เอ๊ะพี่ดวงคิดถึงผมหรือเปล่า
เอามันออกไปที
หายไปตั้งนาน
เอามันออกไป
ผมทำเหี้ยเยอะเลยพี่
เก็บเกี่ยวไว้กูนะเก็บ
เอามันลงมา
เอามันลงมา
เอามันลง
เอามันลง
เอ้พี่หน่วงใช้กำลังกับแขกรับเชิญว่ะ
ทำไมไม่ฟังทั้งสองฝ่ายวะไม่เห็นมีเหตุผลเลยพี่หน่วงแม่งปัญญาอ่อนเอามันลงมา
เอามันลงมา
เอามันลงมา
เอามันลง
พี่หน่วงฉีกใบอนุญาตทนายผมทีผมเตะปากมันไม่ได้ถ้าผมยังเป็นทนายอยู่
รีบหนีกัน
ฮะกูไม่ใช่ทนายแล้วเอาปากมาดิกูจะเตะให้หมดเลย
เย้ เย้
ขายไก่บนสวรรค์อย่างสงบได้แล้วนั่นลุง
พวกเราทำได้เพื่อนไม่ต้องอยู่อย่างหวาดกลัวอีกแล้ว
ไม่มีไอ้ขี้เสือกนั่นกระทืบเมียง่ายขึ้นเยอะเลย
อาตมาขอบคุณพวกโยมเนอะ
พวกเราสว่าสังคมไม่มีพี่หนวงชีวิตเราดี